ด่านหลุมเนาะเป็นยังไยคำคำมาเห็นว่าข้าาเปิดไฟตาลายๆได้นี่ประคับลายๆเนี่ยอ๋อเพลงยังว่ะเนี่ยเปิดแสงไฟเนาะอ่าผสมไปกับความเหมอดกันมันก็มีแสงสีสวยงาม หลายคนอาจจะหูชักยูทูบเบอร์สื่อดังของเวียงจันทร์ซ่องโตโตเวียงจันทร์เมื่อก่อนเราดังขนาดเนาะคนติดตามหลายคนเบิ่งหลายแต่ว่าปัจจุบันนี้โมฮ oh ูว่าเราไปใส่แต่ว่าเราจะมีหาดอาหารแห่งหนึ่งอยู่แถวดอกแตงและก็คิดอยากมาหลินมากินอาหารลายเถ่อแล้วเนาะแต่ว่าสุดนี้เลยตัดสินใจ มาเบิ่งเนาะเพราะว่าเห็นกระ็จ้าโฆษณาลงใน Facebook นกันก็นคือมีการตกแต่งหา้านสวยงามและตอนนี้เฮ้ากำลังเดินทางไปธรรมสม้มขี่รถเข้ามาจากทางใหญ่ใกล้เติมเนาะอ่ะเป็นอย่างไรเฮ้ากัไปติดตามเมืองน้ำกันคุนมวลิมาเทียวอยู่บ่าเปิดอยู่บ่ามาเบิ่งเล่าเบิ่งถามให้จะตามหาหาอาหารนี่ก็คือตามหาง่ายๆก็ หานอาหารซือว่าหานอาหารพ่อไพลินนปัจจุบันก็เจ้าเอินห่านอาหารวังลาซา,าสีสีสมตอยู่ใส่ปนี่วะมีาลอยน,ำน้ำดลงมานีแล้ว สายังลาซาอืม,ม,อมล่เมล่าเนีม่มาเบิรงลองเบิรงเนาะเปิดหรือปิดมาลุนกันหมเดเลสอบถ้าหมเดเลยังเลยเนาะคือเอกากแลละก็มาเขาดิลมนก่อ้มมออาปิดไปยังปิดตรงน,นี้ปิดประตูี่ปิด <c oughs> ม่วันนังมาคำใช่ไหมรถเต็มอยู่เนี่นะโอ้ยดูดว้ารถลายเยโอ้โมซงซีนีบอลว่าง้จะมมีนหอนี่อี่ันก็หล่ได้เนนึกว่าโมมีคนมาลินเนาะอันนี้บเคยมาจกเถื่อได้ส่วนอาหารคอยไปลินนี่ เอ็นเตตโตโตเราถ่ายลงคลิดพันมาแล้วโอ้พุ่นอ่ะมีตลรดใหญ่จอดเต็มอยู่หนจะเต็มหมดแล้วบอลนั่งคักๆนะเออมันอยู่เลกคนรู้จักกัเจ้ามาด้วยยาเนะเอาไปลองเบิรกเนาะไปเบิร์กบรรยากาศจัง่อยก็จะเปิดเพลงเล่าไว้ส่วนอาหารปลอยไปลิน เห็นแต่โตโาไทยล้วกับพญาไผพญาไผ่ไทยเรามาหลินได้พญาไผมาล้วกับไทยนั่งใส่ได้นะบอลลงแต่ายหูบมหันบอลลงปถ่ไยหูบเบิ่มา่ายหูบาาหนิแล้วเบงามๆเป็นนั่งกันไหม่ายหูบนะเป็นบอลไหนไทยหูบตี่น่ ไอคนโมลลไลแบบนั้นไงบึงก็ว่ารถล,ลายอยู่แต่ว่าท่านทีก็จะเอาลายเน้ะมาไทายหูไหายมาั้ยมาแนบมาแนบมา,นะมาโอ้ดับบี้ไปตลอดดับบี้เนี่ยเนาะหนึ่งสองหนึ่งสองแนบมา โอเคได้โอ้ oh, ประครับแค่ oh. จาใส่ซีไดหนามเนะี่ยใส่ซ hmm. ีโอ้ทางยางบีทางยางรู้ฮะมแค่จาเอางาใหม่วะเอากิ่งใหม่มาพลซีแล้ะกะัน,น mm hmm. เห็ดงามไี่โอ้ oh. ส่วนอาหาร mm hmm. พอยเปรลินเห็ดขากไว้ mm hmm. นี่ยทำคับแค่หน่อยหน่จะสวยงาม เขาขึ้นจะมัดั่งอยู่เทิงหว่าแนมาด้วยพี่ถักบ๊อบยมไปทังงป้งลุมคือว่าเขาเบิ่งในคลิปเนาะมันมีแสงไฟี่ยามกลางค่ำกลางคืนนี่ กเสียงเอาแถนี่เสียงเพลงก่อนขังดังเนาอะอะลงมาเบิงด่านหลุมเนาะเป็นยังไงคำคำมาเห็นว่าข้าเจ้าเปิดไฟตาลายๆได้นเนี่ประคารลายๆเนี่ยประคารลายขนาดเลยนิ่นไว้นี่ปาาปากปลคาบว่าตัวนี้ โอ้เพลงอย่างว่ะเนี่ยก็จะเอามักนั่งยูทูบเคร่องว่ะมอกมานั่งยลุมวะเอาเขามาเอ้าใหม่ว่ะมี芒ใหม่เออก็จะเห็ดงามได้ บรรยากาศส่วนอาหารพลอยไพลินคาตบีมะลินบ้าวไสจกินยังไงน่าเลือกวันนงังเลือกวันนังเลยโอ้นังแบบนี้เลยฮะ อวมันไกลเพลงไหมเออโอ้มีคันลมพามโอ้ารอเสียงที่ม hey, ัอกใจก็มันายี่ที่งนี่บุหัติดบุควติมึงวัารถมาหลายแทๆบอลนางวางมากินหลายก็จะปรมักนางอยู่ลุมนะบนนางวางหลยนี่ เจ้าหนัดก,กันวะใส่เสือเกียวนำกัน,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 นเออจ้าไปเสิร์ฟเลยบุคอยมีคนมาเนาะเอามานั่งเอาบรรยากาศหน่อยหนึ่งเนาะก่อนจะกลับไปสั่งยังมากินหน่อยหนึ่งอาหารมาแล้วสั่งยำปลาแซลมอนเด้อมาเนยเป็นตัดแสบจีเนาะแ1น0ิ0เกาพันกีบลจะแนซน้าวซะ มาหน่อยหนึ่งเนะาะก็จะเปิดแสงไฟเนะเาะผสมไปกับความเหมิดก็มันก็มีแสงสีสวยงามโอ้ขาก็เนาะบรรยากาศแต่ว่าคนรู้สึกว่ามาบตเต็มห่านเนาะมาอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าบดเต็มหานมีแต่ตะบีก็แ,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 แมนและและ้วมาเป็นขังทบับยิ้เนาะขาก่ว่าบีแซบอยู่วะเออ มึงบรรยากาศสําเน่เอามาเนี่ยหา,อา,หาอยน,อนอาหารพอยพลรินสนอาหารที่ว่ามีตูบอยู่กลางน้ำกะบรรยากาศดีสมควรเนาะอาหารกะรสชาติดีแต่แต่หมดได้แพงเกินไปเนาะบอลลงไปบอลนั่งอยู่ อยู่กลางน้ำตัวสันนะ,ะนี่น้ำดื่มสองตุกนะเขาพัดน้อยหนึ่งยำปลาแซลมอนหนึ่งหลักะเพื่อนฟ่ายเบดไปสองแสนหาสิบสองพันกิน่น สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงท่านี้ก่อนเน้อทู้ชมขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับทมร่วมไอ้ฟบกันใหม่ลิปวีเดียอหนะ้า